ขบวนรถเร็วขบวนหนึ่งหกเก้า กรุงเทพยะลา เข้าสถานีหัวหิน
โปรดทราบ ที่นี่สถานีหัวหิน ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระนำลงให้ครบถ้วน ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็ว หมายเลขขบวนรถที่ หนึ่งหกเก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานียะลา Attention please, welcome to Hua Hin Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you.
เมื่อขบวนรถได้หว่างไปถึงที่ว่างในโอกาสต่อไป ขอให้การรถไฟมีโอกาสเดินทางรถไฟเส้น